ลิเวอร์พูลยุคของคล็อปป์เป็นที่จดจำด้วยสไตล์เฮฟวี่เมทัลที่ดุดัน และที่ขาดไม่ได้คือ2ฟูลแบ็กอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และแอนดี้โรเบิร์ตสัน พวกเขาทั้งคู่คือสัญลักษณ์ของพลังในการสร้างสรรค์เกมที่พาหงส์แดงผงาดคว้าแชมป์มาแล้วมากมาย แต่เมื่อเทรนต์โบกมือลาไปเรอัลมาดริดและโรเบิร์ตสันถึงจะยังอยู่กับทีมแต่ก็ไม่ได้ยอดเยี่ยมเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ภายใต้การนำของอาร์เน่อ ชล็อตลิเวอร์พูลกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ด้วยการเล็งเป้าหมายไปที่2ฟูลแบ็กสายสปีดอย่างเจเรมี่ ฟริมปงจากไบเออร์เลเวอร์คูเซน และมิลอส เคอร์เคสจากบอร์นมัธ มิลอส เคอร์เคสกำลังมีข่าวว่าจะย้ายทีมในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ ซึ่งหลายแหล่งข่าวก็ยืนยันตรงกันว่าการย้ายทีมใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว ซึ่งหากดูสไตล์การเล่นและความสามารถของเคอร์เคส เคอร์เคสเป็นแบ็กซ้ายที่โดดเด่นเรื่องความเร็วและความอึด เขาสามารถวิ่งขึ้นลงริมเส้นได้แบบไม่มีหมดตลอดทั้งเกม แถมอายุแค่ 21 ปี แต่มีประสบการณ์ที่โชกโชนด้วยการลงเล่นในระดับอาชีพมาแล้วกว่า 150 เกม และลงเล่นให้กับทีมชาติไปแล้ว 23 เกม ถึงเขาจะอายุน้อยแต่ฝีเท้า และความเก๋าไม่เป็นรองใครเลย สิ่งที่ทำให้เคอร์เคสน่าสนใจคือทัศนคติของเขา เคอร์เคสไม่ใช่แค่กองหลังที่เน้นตั้งรับแต่เขาชอบมีส่วนร่วมกับเกมตลอดเวลา ตั้งแต่การขึ้นเกมจากแดนหลังไปจนถึงการเข้าทำในพื้นที่สุดท้าย หลายคนอาจมองว่าเป็นเรื่องยากที่จะทำได้ตลอดทั้งเกม แต่ด้วยความฟิตระดับสูง และวินัยในการทำงานที่ยอดเยี่ยม ทำให้เขาขึ้นไปเติมเกมรุก และลงมาช่วยเกมรับได้อย่างสบายๆ เคอร์เคสเป็นแบ็กซ้ายที่โดดเด่นเรื่องการพาบอลไปข้างหน้าได้อย่างยอดเยี่ยม เขาเป็นกองหลังไม่กี่คนที่สามารถเปลี่ยนจากจังหวะครองบอลธรรมดาให้กลายเป็นโอกาสบุกที่อันตรายได้ในทันที สถิติการพาบอลไปข้างหน้าของเขาอยู่ที่ 7.3 ครั้งต่อเกม ซึ่งถือว่าสูงเลยทีเดียว และความสามารถนี้ยังถูกเสริมด้วยการยิงบอลได้คม และเทคนิคที่ดีเยี่ยมอีกด้วย ในฤดูกาลนี้ เขามีส่วนร่วมกับประตูถึง 7 ประตูในลีก ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจ และเขายังเป็นตัวสร้างสรรค์โอกาสที่ดีอีกด้วย เขามักจะเติมเกมรุกขึ้นไปทางริมเส้น และหาโอกาสเปิดบอลเข้ากลางอยู่เสมอ โดยเฉลี่ยแล้ว เขาสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมได้ถึง 0.97 ครั้งต่อ 90 นาที ซึ่งถือว่าสูงมากสำหรับตำแหน่งกองหลัง หากมาดูที่สไตล์การเล่นเกมรับของเคอร์เคส เคอร์เคสเป็นนักเตะที่เล่นเกมรับได้อย่างดุดัน และกล้าได้กล้าเสียสุดๆ เขามักจะเข้าบีบพื้นที่คู่ต่อสู้อย่างรวดเร็ว ไม่ปล่อยให้คู่แข่งมีเวลาคิดหรือทำอะไรเลย และที่สำคัญคือเขาไม่ใช่แค่พุ่งเข้าใส่อย่างเดียว แต่เขาสามารถแย่งบอลกลับมาได้เก่งมากด้วย จากสถิติในฤดูกาลนี้เขาแย่งบอลกลับมาได้เฉลี่ย 4.55 ครั้งต่อ 90 นาที และตัดบอลได้ 1.2 ครั้งเลยทีเดียว ยิ่งไปกว่านั้น เขาแย่งบอลจากคู่ต่อสู้ที่เลี้ยงบอลอยู่ได้สำเร็จถึง 63.2% ซึ่งถือว่าสูงมากและอยู่ในระดับท็อปเมื่อเทียบกับแบ็กซ้ายคนอื่นๆใน 5 ลีกชั้นนำของยุโรปเลย แต่ด้วยความที่เขายังเป็นดาวรุ่งก็มีจุดที่ต้องพัฒนาอยู่บ้าง บางครั้งเขายังไม่แข็งแกร่งพอในการดวลลูกกลางอากาศ และอาจยืนตำแหน่งผิดพลาดไปบ้าง แต่ส่วนใหญ่แล้วจุดอ่อนเหล่านี้ไม่ได้มาจากฝีเท้าโดยตรง แต่เป็นเพราะบทบาทที่หนักมากกับบอลมัด หรือบางทีก็มีสมาธิหลุดไปบ้าง และความเข้าใจด้านแทคติกที่ยังไม่มากพอ ซึ่งเป็นเรื่องที่พัฒนาได้เมื่อเขามีประสบการณ์มากขึ้น หากพูดถึงเจเรมี่ ฟริมปง ฟริมปงเป็นนักเตะที่มีสไตล์ไม่เหมือนใคร เขาจะทำให้ฝั่งขวาของลิเวอร์พูลมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันที จุดเด่นที่สุดของเขาคือความเร็วและความคล่องตัว เขาวิ่งเหมือนติดเทอร์โบตลอดเวลา แถมยังมีความขยันวิ่งขึ้นได้สุดและลงได้สุด เขามักจะใช้ความเร็วพาบอลขึ้นหน้าได้อย่างน่าทึ่ง ซึ่งเป็นจุดแข็งที่สุดของเขาเลยก็ว่าได้ ฤดูกาลนี้เขาพาบอลไปข้างหน้าถึง 4.11 ครั้งต่อ 90 นาที และในจำนวนนั้น 1.48 ครั้งเป็นการพาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษ ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียว ไม่ใช่แค่เร็วและเลี้ยงบอลเก่งเท่านั้น พอไปถึงพื้นที่สุดท้ายเขายังใจเย็นและตัดสินใจได้อย่างเฉียบขาด เขาสามารถเปิดบอลเลียดพื้นหน้าปากประตูได้อย่างอันตราย หรือถ้าจำเป็น เขาก็สามารถจ่ายบอลคืนหลังให้เพื่อนร่วมทีมที่เติมขึ้นมาได้อย่างแม่นยำ ด้วยความนิ่งและทักษะการเลี้ยงบอลนี้ทำให้เขาโชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดเมื่อเล่นในพื้นที่สูงๆของสนาม ผลงานของเขาเป็นเครื่องพิสูจน์ได้เป็นอย่างดี ฤดูกาลนี้เขายิงไป 5 ประตู และทำไปถึง 12 แอสซิสต์ และในฤดูกาลก่อนหน้านั้น เขามีส่วนร่วมกับประตูถึง 24 ลูกจาก 47 เกมในทุกรายการ ถึงแม้จะขึ้นชื่อเรื่องความเร็วและความดุดันในเกมรุก แต่เกมรับของฟริมปงยังมีจุดที่น่าเป็นห่วงอยู่ไม่น้อยเลย ภาพของเขาที่เห็นจนชินตาที่เลเวอร์คูเซ่นคือบทบาทของวิงแบ็กที่เน้นเกมรุกเป็นหลัก วิ่งขึ้นวิ่งลงทั้งเกม แต่ถ้าเขาต้องมาสวมเสื้อสีแดงของลิเวอร์พูลซึ่งบทบาทของฟูลแบ็กนั้นแตกต่างออกไป และสถิติของเขาก็ไม่ได้ดีนัก เมื่อโดนเลี้ยงผ่านเขาเข้าสกัดสำเร็จแค่ 47%เท่านั้น นั่นหมายความว่าเกือบครึ่งหนึ่งของโอกาสที่คู่แข่งจะเลี้ยงผ่านเขาไปได้สำเร็จเลย ยิ่งไปกว่านั้น เขาชนะดวลลูกกลางอากาศแค่ 30%แถมค่าเฉลี่ยการเข้าสกัดบอลต่อเกมยังน้อยกว่า 1 ครั้งด้วยซ้ำ ถ้าเขาต้องมาเล่นในพรีเมียร์ลีกซึ่งมีปีกตัวเก่งอยู่ทุกทีม ไม่ว่าจะทีมเล็กหรือทีมใหญ่ เขาจะต้องรับผิดชอบในเกมรับให้มากขึ้นอีกเยอะเลยทีเดียว แต่สิ่งหนึ่งที่แฟนบอลน่าจะชอบในตัวของฟริมปงก็คือทัศนคติและความมุ่งมั่นในเกมรับของเขา แม้จะโดนเลี้ยงผ่านไปแล้ว แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ และจะพยายามตามกดดันคู่แข่งจนกว่าจะแย่งบอลกลับมาได้ แม้บางครั้งอาจไม่สำเร็จ แต่เขาก็ทำให้คู่แข่งต้องเล่นภายใต้ความกดดันเสมอ ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลย ส่วนเรื่องที่เขาทำได้ดีเป็นพิเศษคือการเพรสซิ่งสูง ซึ่งน่าจะถูกใจเหล่าแฟนบอลเดอะคอปแน่นอน ด้วยความเร็ว ความคล่องตัว และการทำงานหนัก ทำให้เขาเป็นนักเตะที่ตามไล่บอลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากกับสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูล หลายคนอาจจะมองว่าฟริมปงกับเทรนต์เป็นนักฟุตบอลที่เก่งเกมรุกเหมือนกัน แต่ความจริงแล้วสไตล์การเล่นของทั้งคู่นั้นแตกต่างกันสุดขั้วเลย เทรนต์เหมือนกับจอมทัพที่ยืนคุมเกมจากแดนหลัง ชอบลงมาล้วงบอลลึกๆ แล้วมองหาโอกาสจ่ายบอลยาวๆ หรือเปิดบอลข้ามฟากไปให้เพื่อนร่วมทีมได้บุกขึ้นหน้า ซึ่งจะเห็นเขาเปิดบอลสวยๆให้เพื่อนได้เปรียบ หรือจ่ายบอลทะลุช่องที่แม่นยำบ่อยมาก เทรนต์จะเก่งมากกับการมีเวลาและพื้นที่ให้ได้คิด เขามักจะสร้างโอกาสให้ทีมจากการจ่ายบอลที่ชาญฉลาด ส่วนเจเรมี่ ฟริมปงสไตล์ของเขาจะตรงกันข้าม เขาเป็นเหมือนจรวดทางเรียบที่เน้นการพาบอลตะลุยไปข้างหน้าด้วยตัวเอง เลี้ยงหลบกองหลังคู่แข่งเป็นว่าเล่น แล้วก็ไปสร้างโอกาสในแดนหน้าด้วยความเร็วและทักษะเฉพาะตัวของเขา นั่นหมายความว่าฟริมปงชอบที่จะเล่นในตำแหน่งที่สูงขึ้นไปริมเส้น เพื่อใช้ความเร็วและความสามารถในการเลี้ยงบอลฉีกแนวรับคู่แข่ง ถึงจะมีวิธีการเล่นที่แตกต่างกันแต่ทั้งคู่ก็สร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูได้ดีเยี่ยม แม้จะด้วยสไตล์ที่ต่างกันคนละขั้วก็ตาม หากมาดูแท็กติกฟูลแบ็กของชล็อตที่จะเกิดขึ้นในฤดูกาล 2025-2026 แม้จะผ่านฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมเกินคาด แต่ฟอร์มการเล่นในเกมที่เจอกับ PSG และนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็เผยให้เห็นจุดอ่อนที่สำคัญ ในบางช่วงของเกม ลิเวอร์พูลดูเหมือนจะเล่นได้ไม่ไหลลื่นเท่าคู่แข่ง พวกเขาขาดทั้งพลังงานและความรวดเร็วที่เคยเป็นจุดเด่น อุสมานเดมเบเล่และควิชาควารัสเคเลียเป็นนักเตะแนวรุกที่หยุดยากอยู่แล้ว แต่พอมีนูโน่เมนเดสและอาจราฟฮาคิมีเติมเกมรุกขึ้นมาก็ยิ่งยากที่จะรับมือมากขึ้นไปอีก เข้าสู่ฤดูกาล 2025-2026 ชล็อตน่าจะปรับให้ฟูลแบ็กเติมเกมรุกมากขึ้น และกล้าได้กล้าเสี่ยงเพื่อเพิ่มความอันตราย และแก้ปัญหาจุดอ่อนจากเกมเหล่านี้ให้กลายเป็นจุดแข็งที่น่ากลัวยิ่งกว่าเดิม หากมาดูการครองบอลและการบุกที่จะเกิดขึ้น อย่างที่รู้กันว่านักเตะใหม่ทั้งสองคนนั้นเก่งเรื่องการเลี้ยงบอลและพาบอลขึ้นหน้า ซึ่งหมายความว่าแฟนบอลจะได้เห็นการเล่นแบบนี้มากขึ้นแน่นอน ฟูลแบ็กอาจจะจ่ายบอลจากแนวลึกน้อยลง แต่จะเน้นขึ้นไปบุกด้วยการจ่ายบอลสั้นๆ และใช้การเลี้ยงบอลขึ้นไปในแดนหน้าแทน ชล็อตมักจะให้ฟูลแบ็กของเขาหุบเข้ามาตรงกลางในตอนที่สร้างเกมบุก ซึ่งเขาเคยบอกว่าการทำแบบนี้จะช่วยให้การจ่ายบอลสั้นลง บุกได้เร็วขึ้นและไหลลื่นมากขึ้น เมื่อเข้าสู่พื้นที่อันตรายฟูลแบ็กก็จะมีการเคลื่อนที่ที่ยืดหยุ่นมากขึ้นอีกด้วย และจะเห็นการวิ่งทะลุขึ้นริมเส้น และโอเวอร์แลปหรือวิ่งสอดขึ้นไปข้างหน้ามากกว่าฤดูกาลที่แล้ว ในการเล่นร่วมกันทางฝั่งขวา แม้ชล็อตจะเป็นโค้ชที่เน้นแท็กติก แต่เขาก็ยืดหยุ่นในการปรับให้เข้ากับความสามารถของนักเตะ การที่ซาร่าชอบตัดเข้าในเพื่อยิงประตูด้วยเท้าข้างถนัด ก็จะดึงตัวประกบเข้ามาหาเขาโดยธรรมชาติ ทำให้เกิดพื้นที่ว่างทางริมเส้น ซึ่งจะช่วยให้ฟริมปงใช้ความเร็วในการเติมเกมบุกได้ง่ายขึ้น และอาจได้เห็นแอสซิสต์จากโซนนี้มากขึ้นด้วย การเล่นแบบนี้จะช่วยเสริมกันได้อย่างลงตัว และทำให้กองหลังคู่แข่งตัดสินใจยากในการตามประกบ ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ได้เปรียบสุดๆ ส่วนตำแหน่งปีกซ้ายยังไม่ชัดเจน แต่เคอร์เคสจะได้รับอิสระในการเติมเกมรุกอย่างแน่นอน และคาดว่าจะได้เห็นการวิ่งสอดขึ้นไปจากทางฝั่งนี้มากขึ้นด้วย ชล็อตมักใช้ฟูลแบ็กเป็นตัวสร้างโอกาสในการเปิดบอลหลักของทีม ซึ่งสไตล์นี้จะเหมาะกับเคอร์เคสมาก และน่าจะเห็นแอสซิสต์สวยๆ จากเขาได้ไม่น้อยเลยในฤดูกาลหน้า เมื่อมาดูการเปลี่ยนแปลงในการเล่นเกมรับ การได้นักเตะใหม่เข้ามาช่วยเพิ่มความดุดันในการเพรสซิ่ง นั่นหมายความว่าทีมจะมีโอกาสแย่งบอลกลับมาได้เร็วขึ้น ฟริมปงและเคอร์เคสเป็นผู้เล่นที่มีสไตล์การเล่นที่ดุดันและเต็มไปด้วยพลัง ทั้งคู่โดดเด่นในการเพรสซิ่งอย่างมาก ส่วนโรเบิร์ตสันถึงแม้จะพยายามเข้าเพรสอย่างเต็มที่อยู่เสมอ แต่ก็ต้องยอมรับว่าเขาอาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพเท่าเมื่อก่อนแล้ว บางครั้งก็อาจจะถูกคู่ต่อสู้เอาชนะได้ง่ายๆ ซึ่งบางทีก็ทำให้เสียประตูในเกมสำคัญๆไป ในทางแท็กติกแล้วอาจไม่ใช่การเปลี่ยนแผนการเล่นครั้งใหญ่ แต่จะเน้นไปที่การให้ความสำคัญและให้อิสระกับการเพรสซิ่งมากขึ้น ซึ่งจะไปในทิศทางเดียวกับเป้าหมายของโค้ชชล็อตที่ต้องการให้ทีมควบคุมเกมได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง แฟนบอลอาจจะคิดถึงการจ่ายบอลของเทน แต่สิ่งที่จะได้มาทดแทนนั้นก็อาจจะคุ้มค่าก็เป็นไปได้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ กดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง นอกจากนี้อย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนด้วยกระดิ่ง เพื่อไม่ให้คุณพลาดเนื้อหาใหม่ๆ เจอกันในคลิปหน้าครับ